จังหวัดอุดรธานีประชุมเตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ที่วัดโพธิสมพรพระอารามหลวงพลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมสำรวจพื้นที่และประชุมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงและจังหวัดอุดรธานีโดยมีพระราชสารโกศลเจ้าอาวาสวัดโพธิสมพรพระอารามหลวงนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมทุกหน่วยงานในการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีสมโภชพระอารามครบหนึ่งร้อยปีและทรงยกเศวตฉัตรขึ้นกลางกั้นเหนือพระพุทธรัศมีพระประธานประจำพระอุโบสถณวัดโพธิสมพรพระอารามหลวงในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา กองพระราชภารกิจในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ จึงประชุมมอบหมายภารกิจหน้าที่ให้กับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติพร้อมทั้งได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอำนวยความสะดวกในการสัญจรและเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาร่วมเฝ้ารับเสด็จให้เพียงพอพร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย